สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้ครับและรายการ zad Channel ฮะเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ application อุปกรณ์เสริมครับและความรู้ทั่วไปฮะเรื่องราวสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมฮะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเคล็ดลับการใช้ Line Application ในกรณีที่เรามีบุคคลสำคัญที่เป็นเพื่อนเราครับผมเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับกลุ่มคนที่มีความสำคัญกับเราครับผมที่เรามักจะยกให้เขาเป็นอันดับหนึ่งเสมอนะฮะนั่นก็คือเดี๋ยวเรามาดูในส่วนนี้ครับในส่วนของหน้าหลักตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมครับเราจะพบว่านะครับมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่ารายการโปรดครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะรายการโปรดครับผมคุณผู้ชมจะพบว่าในรายชื่อรายการโปรดของผมนะครับก็จะมีอยู่1นะฮะ2 3และ4อยู่ตรงนี้ครับซึ่งรายการโปรดตรงนี้นะฮะเป็นได้ทั้งกลุ่มนะครับเป็นได้ทั้งรายชื่อบุคคลนะครับกับอีกส่วนหนึ่งครับผมที่อยู่ในห้องแชทนะฮะผมจะเรียกกลุ่มนี้ว่ากลุ่มที่มีความสำคัญเป็นพิเศษนะครับนั่นก็คือกลุ่มที่ผมทำการปักหมุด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 ไว้แบบนี้ครับคือในกลุ่ม 5-6 คนตรงนี้นะฮะเวลาเขาคุยกันนะครับหากมันมีอะไรขึ้นมาก่อนเขาก็จะขึ้นสลับสลับขึ้นลงขึ้นลงกันอยู่ตรงนี้ครับแต่จะอยู่ในแถบหัวบนหัวของแถบแชททั้งหมดเลยครับในขณะที่กลุ่มคนที่อยู่ที่หน้าหลักนะฮะและเป็นรายการโปรดของผมนะครับเขาจะเป็นกลุ่มที่ค้นหาง่ายมากที่สุดเวลาที่เราอยู่ในหน้าหลักครับผมทีนี้ฮะความสำคัญของคน2กลุ่มนี้ก็อย่างที่บอกนะครับผมในการจะค้นหาได้ง่ายเราก็ต้องเอาเขาไว้ที่ในส่วนของหน้ารายการโปรดตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับผมรายการโปรดฮะเขาในการสร้างรายการโปรดนะครับไม่ได้ยากอะไรนะฮะคุณผู้ชมเลือกเพื่อนมาสักคนหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมเลือกเพื่อนมาสักคนเนาะเอาใครดีล่ะเอาคนนี้ละกันป๊าบเข้าไปนะฮะแกะเมื่อแตะเข้าไปนะครับผมอยากให้เขาเป็นรายการโปรดของผมนะครับผมก็แค่แตะเข้าไปบนดาวตรงนี้ครับผมที่อยู่ตรงนี้ฮะเขาก็จะเป็นสีเขียวขึ้นมาแบบนี้ครับผมเพียงแค่แตะแบบนี้ฮะเจ้าคนนี้นะครับผมเขาก็จะขึ้นมาอยู่ในเมนูรายการโปรดของผมที่อยู่ด้านบนเรียบร้อยแล้วฮะคุณผู้ชมครับนี่ฮะเห็นไหมครับนี่เจ้าจุ้ยๆตรงนี้นะฮะมาอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วรายการโปรดของผมจาก4เมื่อกี้ก็กลายเป็น5แล้วนะครับแต่ฮะหากว่าเป็นคนสำคัญที่สุดที่ผมต้องการจะคุยด้วยบ่อยๆแล้วผมคุยด้วยตลอดเวลาเขาต้องอยู่ในห้องแชทเท่านั้นครับพวกนี้เป็นได้แค่รายการโปรดครับผมหากว่าอยู่ในห้องแชทแล้วผมทำการปักหมุดไว้แบบนี้ฮะที่คุณผู้ชมเห็นครับหมายความว่าผมจะได้คุยกับเขาเป็นอันดับแรกทุกๆครั้งและผมจะเห็นทุกๆครั้งที่เขาโพสต์หาผมซึ่งแตกต่างจากรายการโปรดนะครับการปักหมุดนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นคนโปรดเสมอไปครับปักคนที่สำคัญที่สุดไว้ตรงนี้ฮะรายการโปรดก็เพียงแค่หาได้ง่ายขึ้นครับส่วนการปักหมุดฮะไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยครับคุณผู้ชมฮะเลือกเพื่อนมาสักคนหนึ่งนะครับผมแตะค้างเข้าไปตรงนั้นครับจากนั้นฮะแตะค้างเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ของเขาหรือข้อความของเขาแล้วเลือกคำว่าปักหมุดตรงนี้ก็ได้ครับเมื่อเราเลือกคำว่าปักหมุดนะครับผมขึ้นมาดูด้านบน ปักหมุดของเราก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้เรียบร้อยครับ และหากเราต้องการปลดนะฮะก็ทำง่ายๆครับ วิธีเดียวกันนะฮะกดค้างนะครับ แล้วก็คลิกเลิกปักหมุดเพียงแค่นี้เขาก็จะหายไปจากชีวิตเราในส่วนของแถบด้านบนเรียบร้อยครับ รักใครชอบใครสำคัญจริงๆ ปักหมุดให้เขาอยู่ด้านบนนะครับ เพียงแค่สนิทสนิทเฉยๆแบบนี้ฮะหรือว่าอยากจะให้ค้นหาง่ายหน่อยนะครับ ก็เอาคำมาอยู่ที่รายการโปรดก็ได้ฮะคุณผู้ชมครับไม่ได้ยากเย็นอะไรฮะอยากปลดก็ปลดอยากใส่ก็ใส่นะครับ แต่ส่วนสำคัญที่สุดคือส่วนแชทนะครับ อย่าเผลอไปเช็คความสำคัญของตัวเองกับคนใกล้ตัวแล้วครับ เดี๋ยวจะพาบ้านแตกกันเปล่าๆครับ และสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม zad Channel ครับ สวัสดีครับ